สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ จะทำนายในเรื่องของการงานธุรกิจการเงินความรักและสุขภาพนะคะ มีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คลิปนี้ก็จะพิเศษนะคะ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมด ห้า เด็กนะคะ เริ่มที่การงานธุรกิจนะคะ ในเรื่องของการงานธุรกิจนะคะ ไพ่ที่เราได้นะคะ Ten of Wands นะคะ ซึ่งไพ่สื่อว่าในสัปดาห์นี้นะคะ คุณยังคงต้องแบกรับหน้าที่ความรับผิดชอบงานที่คุณได้รับมอบหมายนะคะ หรือสิ่งที่คุณได้ทำนะคะ แต่ถามว่ามันให้ประโยชน์กับคุณไหมมันให้นะคะ ให้ประโยชน์ให้ผลตอบแทนกับคุณนะคะ เพียงแต่ว่าคุณยังต้องแบกรับหน้าที่ความรับผิดชอบและอาจจะมีความกดดันนะคะ ในเรื่องของสภาวะการทำงานนะคะ แต่ว่าไพ่บอกว่ามันใกล้จะถึงเป้าหมายใกล้จะถึงจุดที่คุณตั้งเป้าไว้แล้วนะคะ ความสำเร็จใกล้จะถึงแล้วนะคะ สำหรับในเรื่องการเงินนะคะไพ่ที่เราได้นะคะ King of Swords นะคะ ซึ่งไพ่บอกว่าในสัปดาห์นี้นะคะ ต้องมีการจัดการวางแผนการใช้จ่ายให้มันรอบคอบนะคะ เพราะว่าเหมือนว่าคุณมีแผนที่จะซื้อสิ่งของที่มีมูลค่าเนาะ เพราะฉะนั้นในการที่จะจ่ายเงินในปริมาณที่มากนะคะ ก็คือเงินก้อนโตพูดง่ายๆนะคะ ต้องมีการวางแผนจัดสรรดีๆนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นนะคะอาจจะเกิดในเรื่องของการหมุนเงินไม่ทันนะคะ สำหรับความรักคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ Ace of Wands นะคะมองว่านะคะคนโสดนะคะมีโอกาสจะเจอคนที่ใช่นะคะ อาจเจอโดยการผ่านทางออนไลน์นะคะ ผ่านสื่อหรือผ่านอะไรต่างๆนะคะ หรือบางทีอาจจะผ่านการแนะนำจากเพื่อนหรือว่าคนรู้จักนะคะ ในส่วนสำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะ หรือคู่รักหรือคนที่ห่างไกลกันนะคะไพ่แนะนำว่าให้แน่นก็คือมั่นคง แล้วก็มีการติดต่อสื่อสารกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ให้ขาดการติดต่อเนาะ สำหรับเรื่องสุขภาพของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ Two of Wands นะคะไพ่สื่อว่านะคะ สัปดาห์นี้นะคะอาจจะมีในเรื่องของการเจ็บป่วยก็คือมันเป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นนะคะบางทีเราอาจจะมองว่าสุขภาพของเราแข็งแรงดีนะคะไพ่จึงสื่อว่าให้ไปลองให้ไปตรวจสุขภาพดูนะคะ เพื่อเพื่อเช็คเนาะว่าจริงๆแล้วมันอาจจะมีการเจ็บป่วยที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา หรือว่าในร่างกายของเรานะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นญาตินะคะ เป็นคนรู้จักเป็นคนในครอบครัวที่เรารู้จักนะคะ ก็ให้แนะนำไปตรวจสุขภาพนะคะ ข้อความโดยรวมจากไพ่สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในเรื่องของการงานและก็ธุรกิจหรือว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ ในสัปดาห์นี้ยังคุณยังคงต้องแบกรับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะอาจจะมีในเรื่องของความกดดันอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งไพ่บอกว่าให้อดทนไปพยายามทำต่อต่อไปนะคะเพราะคุณใกล้จะบรรลุเป้าหมายหรือว่าตามแผนที่คุณวางไว้แล้วนะคะสำหรับในเรื่องการเงินนะคะ ให้เน้นในเรื่องของการวางแผนการจัดสรรนะคะ เพราะว่าเหมือนว่าคุณต้องมีความจำเป็นจะต้องใช้เงินจำนวนมากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะต้องมีการวางแผนดีๆนะคะ เพราะหากขาดการวางแผนจะทำให้การหมุนเงินไม่ทันนะคะสำหรับในเรื่องความรักนะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะเจอคนที่ใช่นะคะ ผ่านสื่อออนไลน์ผ่านการแนะนำจากเพื่อนหรือว่าคนรู้จักนะคะสำหรับความสัมพันธ์คนที่มีครอบครัวหรือว่าคู่รักนะคะให้แนะนำมาในเรื่องของการสื่อสารนะคะ เพราะบางทีหากเกิดความไม่เข้าใจหรืออะไรกันนะคะ ให้หันหน้าพูดคุยสื่อสารเพื่อที่จะหาทางแก้ไขปัญหาหรือว่าปรับความเข้าใจร่วมกันนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะไพ่แนะนำให้ไปตรวจสุขภาพเนาะบางทีอะความเจ็บป่วยหรือว่าโรคที่เราเป็นมันอาจจะเป็นตามวัฏจักรตามอายุไขนะคะอะไรของเรานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วคือเราอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ ให้ไปตรวจเพื่อป้องกันไว้นะคะ บางทีอาจจะไม่ใช่ตัวเราอาจจะเป็นญาติเรานะคะ อันนี้ก็คือในสิ่งที่ข้อความจากไพ่ที่ไพ่สื่อในสัปดาห์นี้สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เปิดไพ่เสริมคำแนะนำจากไพ่นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ไพ่ที่เราได้นะคะ Repressione นะคะ มันสื่อถึงในเรื่องของการควบคุม การห้ามปรามจิตใจความรู้สึกต่างๆ ความอยากได้อะไรของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอารมณ์นะคะ บางทีเราทำงานเราเหนื่อยล้านะคะไพ่บอกว่าให้กระตุ้นตัวเองเพราะว่าเป้าหมายของคุณใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ หรือความอยากได้โน่นได้นี่นะคะ รวมถึงความรู้สึกอะไรต่างๆ ที่เราเองนะคะ ต้องตระหนักถึงว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหมนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นในเรื่องของการควบคุมตัวเองนะคะ ก็เป็นคำแนะนำจากไพ่ในสัปดาห์นี้นะคะ